ฮะ อื้อเล่นกระทะเหรอ หนีเหรอ อุ้ย ฉันได้ ปักนี่ วิบปัก โทษทีเพื่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ถ้าอยากจะสนับสนุนพี่โจสามารถส่งดาวหรือว่ากด support เพียงแค่วันละสามบาทเท่านั้น ได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับ มาแล้วกับเกมสุดปั่นอย่าง Party Animal ที่จะให้คุณเป็นบรรดาเหล่าสรรพสัตว์ที่สุดแสนจะน่ารัก แต่เกมนั้นโคตรจะบั่นทอนกับเพื่อนเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำลายมิตรภาพอย่างแท้ true นะครับ รอกันมาแล้วกว่า สาม ปีครับกับเกม Party Animal ครับ และในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้จะเปิดให้เล่นจริงแล้วนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปซื้อได้ใน Steam นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะ โคตรจะสนุก เราสามารถพาเพื่อนมานะครับ เพื่อที่จะเชื่อมสัมพันธไมตรีและมีมิตรภาพให้รักใคร่กลมเกลียวกันได้อย่างยั่งยืนนะครับ กับเกม Party Animal ครับ
โอเค โอ้ยนี่กูถีบมึงไงจุ๊บจุ๊บโอเค Nope. นี่กูเองเพื่อนมึง เอาชิบหายแล้วก็ลื่นไปสิเอามาดิ ป๊อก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 ตำส้มตำดิมาให้พี่ตำส้มตำดิน้อง ปัก อืมอืม โอ้ยไอหมูถีบ นี่ความไปความไป แล้วมึงถีบกูอีกแล้วเดี๋ยวกูถีบมึงเนี่ยไอเวน อืมเล่นปืนผ่าหน้าไม้มันไม่ดี <laughs> มาดิยุบโอ้ย <laughs> อย่าอย่าอย่า จังหวะนี้จุ๊มเม่ง แล้วหยิบได้บูมแมลงและ ฟางออกไปยิ่งแรงชิบหายแล้ว โอ้ยจุ๋มเหม่งฟาดเราอีกแล้ว
จื้อเหม่งมีอะไร จื้อเหม่งมีอะไร
ไอเวรนี่กูไงกูเพื่อนมึงไอมาลิเตอร์โพนี่ โอ้ย และผมความไปกำลังจะลุกขึ้นมาโอ้ก็ไม่ต้องให้กูลุกเลยก็ได้เอา เออเอาแล้วก็ลื่นกล้วยเอาอะจุ๊บ นี่ไงเราเอาชิบหายแล้ว เออก็ให้กูคว่ำ เออ เออลื่นกล้วยอีกโอ้ ชีวิต ชีวิต
และแน่นอนตัวเกมยังมีระบบให้เรามาสุ่มนะครับ ในส่วนของกาชาเพื่อที่จะใส่ชุดแบบโคตร legendary ได้อีกด้วยเลยครับ
โอ้โหได้ของกากอีก
และในแต่ละวันหรือว่าสัปดาห์เนี่ยในตู้ซื้อชุดเนี่ยก็จะมีการสุ่มนะครับ random ชุดขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เลือกเป็นเจ้าของกันครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับที่น่าสนใจของเกม Party Animal นะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่โจ้ด้วยนะครับ ก็จะหาเกมสนุกๆ มารีวิวแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆให้ได้รับชมกันบ่อยๆนะครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อุ้ยปักโทษทีเพื่อน